ขนมเกาหลีซ้ำไม่ซ้ำอันไหนบ้างมาดูกัน อันแรก กลิ่นจางไปหน่อย ก็ได้อยู่ ไม่ซ้ำแล้วกัน <laughs> อันต่อไปน้องเป็นรูปปู แตกไปแล้ว มันจางๆ แต่ก็มีกลิ่นอยู่ แต่มันไม่เจ้มจนเท่าที่คิด ไม่ซ้ำอัลมอนด์กลิ่นวาซาบิ เป็นเม็ดแบบนี้เลย กลิ่นวาซาบิ แต่ไม่ได้ฉุนขนาดนั้น มีผงเคลือบข้างนอก อันนี้ซ้ำ อร่อย ยี่ห้อเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นเชดดาร์ชีสแล้วก็ pretzel ด้วย อุ้ยอันนี้น่ารัก เป็น pretzel แบบนี้ กลิ่นชีสแต่มันจะติดหวานอะอร่อยนะหวานหวานมันๆ อันนี้ซ้ำ สุดท้าย milk classic อันนี้จะเป็นรสชีส อันนี้อร่อยมากเลยอะซ้ำยังไงก็ซ้ำ ซ้ำแน่ ๆ ไปลองชิมกันได้ อร่อยจริงๆ